สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาและสมาชิกชาว YouTube ทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอ สถิติหวยออกวันที่ สิบหก พฤษภาคม ย้อนหลัง สิบ ปีนะครับผม โปรดทราบ คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เชิญรับชมได้แล้วครับผม งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก สี่แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง เลขท้ายสามตัวเลขที่ออก ศูนย์ศูนย์แปด หนึ่งห้าหนึ่ง สองเก้าสาม เจ็ดเจ็ดศูนย์ เลขท้ายสองตัวเลขที่ออก หนึ่ง สอง งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก สี่ศูนย์หก สี่หนึ่งเจ็ด เลขท้ายสามตัวเลขที่ออก ศูนย์สี่สี่ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์ แปดแปดเก้า เลขท้ายสองตัวเลขที่ออก ศูนย์ห้า งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก แปดหนึ่งสี่ สี่หนึ่งแปด เลขท้ายสามตัวเลขที่ออก ห้าศูนย์สี่ สามศูนย์เก้า เก้าศูนย์สอง และหนึ่งศูนย์หนึ่ง เลขท้ายสองตัวเลขที่ออก สาม หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก หกแปดเจ็ด หนึ่งสองห้า เลขท้ายสามตัวเลขที่ออก ศูนย์สามสี่ สองหกหนึ่ง สามเก้าศูนย์ เก้าสี่ห้า เลขท้ายสองตัว เลขที่ออก ห้า หก งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก ศูนย์แปดเจ็ด ห้าสองสาม เลขท้ายสามตัวเลขที่ออก หนึ่งห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่งสอง และสองสี่หก เลขท้ายสองตัวเลขที่ออก สองศูนย์ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สี่สองหนึ่ง เลขท้ายสามตัวเลขที่ออก เจ็ดเก้าเก้า สี่แปดสี่ แปดห้าหนึ่ง และ เก้าสองแปด เลขท้ายสองตัวเลขที่ออก สาม แปด งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก หนึ่งสี่หนึ่ง เจ็ดสามเจ็ด เลขหน้าสามตัวเลขที่ออก สามแปดสอง เก้าเจ็ดห้า เลขท้ายสามตัวเลขที่ออก ศูนย์แปดเจ็ด สองหกแปด เลขท้ายสองตัวเลขที่ออก เก้าแปด งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก สี่ห้าสี่ แปดเก้าหนึ่ง เลขหน้าสามตัวเลขที่ออก ศูนย์ศูนย์แปด สามเก้าหก เลขท้ายสามตัวเลขที่ออก สี่เก้าศูนย์ และหกศูนย์สาม เลขท้ายสองตัวเลขที่ออก ห้าสาม งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก ศูนย์เจ็ดห้า หกสองเก้า เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก สามห้าเจ็ด หนึ่งสามศูนย์ เลขท้ายสามตัวเลขที่ออก ห้าศูนย์หก ศูนย์สี่เจ็ด เลขท้ายสองตัวเลขที่ออก สองศูนย์ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก เก้าหกสอง ห้าสองหก เลขหน้าสามตัวเลขที่ออก หก หกเก้า เก้าสี่เก้า เลขท้ายสามตัวเลขที่ออก ศูนย์หนึ่งแปด แปดสองแปด เลขท้ายสองตัวเลขที่ออก เจ็ด หน หนึ่ง โอเคนะครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม ขอบคุณครับที่รับชม อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม